มาแบบจะมีความแบบ Morning ค่ะทุกคนก็เช้านี้นะคะ เราก็จะมาทานเป็นน้ำปั่นผลไม้ ตามสไตล์เรานะคะ ทุกอย่างเราก็จะหั่นแล้วก็ฟรีซไว้หมดแล้ว ฉะนั้นเราจะมีเป็นกล่องๆในตู้เย็นที่เทน้ำใส่แล้วก็ยัดใส่เครื่องปั่นปั่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เรามีอะไรในตู้เย็นบ้าง คือ ตู้เย็นตอนนี้คือแน่นมากนะคะอันนี้เพิ่งเตรียมไว้เมื่อวานเลย เป็นกล่องหนึ่งเราจะใช้ กล่องหนึ่งต่อวันอันนี้เป็นเทมเป้ ลองดูค่ะ นี่เลยอย่างที่เห็นนะคะในกล่องหนึ่งก็จะมีหลายอย่าง คือพยายามทำแค่สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ ก็คือซื้อผลไม้มาหลายๆอย่าง แล้วก็หั่นใส่กล่องฟรีซเอาไว้เลยนะคะ วันนี้ก็จะมีมะละกอ มะม่วง ลูกเดือย กล้วย กล้วยน้ำว้านะ แล้วก็ แก้วมังกรนะคะ จริงๆอันนี้ดีมากสำหรับคนที่แบบไม่ทานผลไม้บางชนิด คืออย่างเราอะปกติแล้วเราจะไม่ทานมะละกอเพราะรู้สึกว่ามันมีกลิ่น แต่พอมาใส่ในสมูทตี้มันก็ blend กับผลไม้อื่นๆไปก็ทำให้มันโอเคมากที่จะดื่มแล้วเราก็ไม่ได้กลิ่นมะละกอนะคะ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้กินผลไม้ที่ไม่ชอบได้ด้วย มาปั่นกันดีกว่า วันนี้วันอาทิตย์นะคะ มีเวลาอยากจะเพิ่มผลไม้สักอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่น แอปเปิลเขียว เข้าไปเพิ่มด้วย และอันนี้ก็หลังจากใส่น้ำมาได้สักแป๊บหนึ่งก็น่าจะโอเคก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นสมูทตี้ของเรา ส่วนตอนนี้ก็จะมาโรย chia seed สักช้อนหนึ่งนะคะ ให้มันแบบมีประโยชน์ อันนี้ก็จะเป็น good fat นะคะ ผสมผสมเลยดีกว่า วันนี้หวานนะ มีทั้งมะละกอมะม่วงแล้วก็กล้วยนะคะ นี่ขนาดใส่แอปเปิลเขียวไปแล้วนะ แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทานรสชาติประมาณนี้ได้ แต่ว่าใครที่ทานมาสักพักแล้วอยากจะลดหวานนะ แนะนำให้ใส่เป็นพวกแอปเปิลแก้วมังกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ใส่ผักไปเลยก็ได้นะ ใครที่มีแบบ celery บีทรูทหรือว่าพวกสลัดผักเขียวอยู่ในตู้อะลองใส่ดูก็ได้นะคะ มีหลายคนชอบถามนะคะว่าเราใช้เครื่องปั่นอะไรเราใช้ของ Bosch นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยราคามันค่อนข้างสูงนะ แต่มันก็ปั่นได้หลายอย่างเนี่ยมี shake มีสมูทตี้ มีซุปของเราเวลาเราปั่นเราก็จะใช้โหมดอันนี้ไปเลยสมูทตี้กดทีเดียวจบนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะใช้ทำอาหารแบบพวกปั่นพริกกระเทียม หรือว่าทำฮัมมัสอะไรอย่างเงี้ย เราจะใช้โหมดนี้ก็คือสามารถปรับความแรงแบบ speed ใบมีดได้ตรงนี้เลยนะคะ มันก็ทำได้หลายอย่างอยู่นะ แต่เรารู้สึกว่าราคามันค่อนข้างสูง ยังไงเดี๋ยวเราจะลิงก์อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นของ iMix นะคะ เป็นรุ่นที่ราคาย่อมเยาวกว่าปั่นได้เหมือนกัน เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ และนี่ก็คือนม plant based นะคะ ที่เรามีอยู่ในตู้ตอนนี้เดี๋ยวจะโชว์ทุกคนดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นนมถั่วเหลืองผสมงาดำนะคะ นี่ก็นมถั่วเหลือง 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 นี่เป็นนมพิสตาชิโอนะคะ ก็อันนี้เราจะใช้แบบว่าทานเปล่าๆบ้าง ทานเหมือนผสมกับข้าวโอ๊ตบ้าง แล้วก็ใช้ทำกาแฟบ้างนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าพวกนมถั่วเหลืองอะกลิ่นมันจะค่อนข้างแรงนะ คือนมถั่วเหลืองอะมันจะกลิ่นค่อนข้างแรง ฉะนั้นอะเราจะใช้กินแบบเดี่ยวๆเปล่าๆเอง แต่ว่าตัวนี้เราจะใช้เวลาเราชงเครื่องดื่มที่บ้านนะคะ อย่าง กาแฟชาเขียวอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ากลิ่นมันไม่แรงมาก แล้วก็แบบ texture มันก็ไม่ได้น้ำจนเกินไป ยังไงเดี๋ยววันนี้จะลองชงกาแฟให้ดูกับตัวนี้นะคะ Sunkist ก่อนอื่นนะคะ เอาน้ำเล็กน้อยไปอุ่น 1 นาที เพื่อให้ได้น้ำร้อนมา หรือใครต้มน้ำร้อนไว้ก็สามารถนะ แต่เราขี้เกียจเราก็จะประมาณนี้พออุ่นน้ำพอ กาแฟ เราใช้ของบอนาโรมานะคะ ประมาณช้อนพูนๆ ก็ใส่น้ำตาลตามชอบนะคะ เราจะใส่ประมาณช้อน หนึ่งได้ เพราะว่านมของเราอันนี้จะเป็นนมแบบ unsweetened นะ แล้วก็อันนี้เป็นเทคนิคเพื่อความน่ามองของกาแฟเรา เราก็จะผสมนมไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็ที่เหลืออันนี้พอดีทำนมหกนิดนึง ใช้ไปประมาณนี้ แล้วก็ค่อยเทที่เหลือลง อย่างที่เห็นคือนมพิสตาชิโออ่ะ มันจะมีสีที่แบบเข้มกว่านมปกตินิดนึงเนาะ ใส่น้ำแข็งให้มันพูนๆเข้าไว้ ก็จะได้ไอซ์ลาเต้ประมาณนี้นะคะ plant based ก็คือเจเลยทานได้ ถ้าดูที่ฉลากเขาจะเขียนไว้หมดเลยนะว่าไม่มีแลคโตส ไม่มีกลูเตน ไม่มีถั่วเหลืองสำหรับคนแพ้ถั่วเหลือง ไฟเบอร์สูง แคลเซียมสูงนะคะ สามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะ คือรสชาติมันก็ถือว่าผ่านเลยนะสำหรับกาแฟที่ใส่นม plant-based นะคะ มันอาจจะไม่ได้นัวเท่ากับนมวัวทั่วไปเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีความแบบไม่มีกลิ่นถั่ว แล้วก็ rich พอที่จะแบบเทียบกับนมวัวได้เลยอะรู้สึกว่าถ้ากินใครที่ทานช่วงที่แบบอยากกลับมาเป็น plant-based หรือว่าทานช่วงกินเจอันนี้ก็ work มากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาลองทำมื้อเที่ยงเป็นพาสต้าโดยใช้ nutritional yeast นะคะ ซึ่งมันจะเป็นแบบเป็นยีสต์ที่ทำให้มีรสชาติเหมือนชีสอะมันจะมีความแบบเค็มๆนัวๆแบบฝรั่งนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตแบบพวกวิลล่ามาร์เก็ตอะไรเงี้ย ก็ลองทำครั้งแรกนะจ๊ะ เดี๋ยวลองดูกันว่ากินได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็มีความเละระดับหนึ่งนะคะ เราจะมาทำซอสตัวพาสต้ากัน ก็พยายามดัดแปลงเอาจากของที่มีในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำซอสด้วยนี่เลย นี่ base ของการทำ creamy sauce white sauce ของเรานะคะ จะเป็นมะม่วงหิมพานต์ที่เราไปแช่ไว้ 1 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ในน้ำร้อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงเครื่องปั่น เดี๋ยวจะใส่มะนาว เดี๋ยวจะลองใส่ดูลูกหนึ่งก่อน ถ้ามันไม่พอก็เดี๋ยวเพิ่มได้ ในส่วนของสิ่งที่จะทำให้มัน cheesy ก็จะเป็น nutritional yeast นะคะ ใส่รวมกัน แล้วก็เดี๋ยวพวก non dairy milk อ่ะ เราจะใส่เป็นตัวนี้เหมือนเดิมก็คือเป็น pistachio milk นะคะของ Sunkist แล้วก็เดี๋ยวจะต้องใส่น้ำพาสต้าด้วย ซึ่งตอนนี้กำลังต้มอยู่นะ ผัดหอมกระเทียมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่ซอสที่เราปั่นเมื่อกี้ลงไป spinach เข้าไป เกลือ พริกไทย ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอใส่ เราใส่เส้นอย่างเดียว โอเคค่ะ สุดท้ายนี้โรยไปจ้า ร้อนไหมจ้าร้อนไหมจ้า
กินเอาไว้ได้นะ
ไม่แย่ไม่แย่ Not bad.
อืมอร่อย
Nutritional yeast มันช่วยชีวิตว่ะ
อืมเหมือนโบนาร่าเลยอะ
มันมีความนัวๆอยู่อร่อยไม่อร่อยพูด หนึ่งคู่จ้า ถือว่าสูตรนี้โอเคได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมีไปวิ่งผลัดกันนะคะ ก็เป็นกิจกรรมของ Pocari Sweat ในเมืองภูเก็ต แล้วก็เดี๋ยว เราควรจะหาอะไรกินเพื่อเพิ่มพลังก่อนไปออกกำลังกายนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกินเป็น vegan โปรตีน แล้วก็อันนี้ก็คือโปรตีนที่เราจะกินก่อนไปวิ่งผลัดบ่ายนี้นะคะ ก็จะเป็น vegan สปอร์ตอันนี้สั่งมาจาก iHerb นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรสมอคค่า เดี๋ยวลองชิมดู อันนี้ยังไม่เคยทานเหมือนกันนะ รสชาติโอเคเลยนะ แต่ว่าถือว่าค่อนข้างหวาน ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นที่เราเคยกินมา แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทานโปรตีนน่าจะชอบนะ เพราะว่า มัน <coughs> รสชาติโอเคมากเลย เป็นรสชาติช็อกโกแลต แล้วก็มีติดกลิ่นกาแฟนิดนึง มื้อเย็นส่วนมากจะเป็นมื้อที่เราอุ่นของเหลือนะคะ เย็นนี้เราก็จะมาทานข้าวกล้องกับ คะน้า แล้วก็ ผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ ก็จะเป็นมื้อมังแบบง่ายๆไม่ต้องคิดมาก แล้วก็เดี๋ยวอาจจะใครที่แบบต้องการความแซ่บอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะใส่พริกกับกระเทียมคั่วเพื่อเพิ่มความ นัวรสชาตินู่นนี่นั่นนิดนึงนะคะ ก็เป็นอีกมื้อง่ายๆค่ะ